มาดูต่อสิคะว่าปาฏิหาริย์เรื่องอะไรคะจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ปาฏิหาริย์เรื่องอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คะ สิ่งที่ล่อลวงกำลังจะจบไปค่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณวิตกกังวลมาก็ตาม สิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดทั้งสิ้นกำลังจะหายไปกับชีวิตคุณ สิ่งที่ล่อลวงทั้งหมดนี่คือปาฏิหาริย์มาที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะกังวลหรือถูกหลอกถูกโกงอะไรมาก็ตาม สิ่งนั้นกำลังจะจบและจะนำทางคุณไปสู่สิ่งดีๆค่ะ ต่อไปอะไรคะ ปาฏิหาริย์เรื่องอะไร คุณกำลังจะจบกับเรื่องแย่ๆในชีวิตแล้วนะ อืม หยุดพัก ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่โหมดของการทุกอย่างกำลังถูกจัดระบบจัดระเบียบให้เข้าที่เข้าทาง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ปาฏิหาริย์นี้จะเข้ามาจัดระบบให้กับคุณ การเงินการงานทุกอย่างกำลังจะเริ่ม คุณเหมือนจะรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่นิ่งๆเฉยๆเอง แต่ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้าที่เข้าทางแบบที่คุณงงๆแบบที่คุณงงมากเลยว่าไม่คิดว่าจะได้เจอแบบนี้เลย ไม่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแย่มาเนี่ย มันจะพาคุณนี่ไงคะ สันโดษ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมายืนยันค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้กำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ มากๆเลย ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะหยุดนิ่ง อยากจะอยู่เฉยๆก็ตาม แต่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจัดการให้กับคุณนะคะ จงมั่นใจค่ะ แน่วแน่ มั่นใจแน่วแน่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ท่านยืนออกมายืนยันนะคะ ปาฏิหาริย์นี้เกิดกับคุณแน่ๆ จงมั่นใจแน่วแน่ ตั้งใจ แล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์อย่างมากมากเลยค่ะ มีบ้านมีรถแน่ๆ เห็นไหมคะ รถ เห็นไหมคะ รถ ความสุข ความสงบ การเงิน การงาน ความรัก ปาฏิหาริย์ทั้งหมดนี้กำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ นอนรอรับได้เลยค่ะ นี่ไงคะ นอนรอ นอนรอรับได้เลย จงมั่นใจว่า มาถึงทางแล้ว เพราะคุณคู่ควรค่ะ คุณเป็นคนเก่ง ขอไพ่ Love Message แนะนำกับคุณหนึ่งใบนะคะ หนึ่งใบ